ถ้าอุดมคติเลยเนี่ยก็คือว่าเราควรจะได้ค่า yield เท่ากันไหมคะ ถ้าเราเซตเป็นลบลบลบครั้งที่ 1 เราได้ yield 60 เราทำการทดลองใหม่ที่ลบลบลบ yield ก็น่าจะได้ 60 ถ้ามันไม่มีเขาเรียกความคลาดเคลื่อนอะไรเลยใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ยจริงๆตรงนี้มันมีความคลาดเคลื่อนกันจาก 60 มาเป็น 61 ก็อยู่ 1 หน่วยนะคะ ถ้าเราอยากเราทำ replication เพื่อที่ว่าเราจะดูตรงนี้ค่ะว่าข้อมูลหรือวิธีการทดลองของเราตรงนี้เก็บข้อมูลแล้วมันมีความคลาดเคลื่อนอยู่เท่าไหร่นะคะ ถ้ามันน้อยๆตรงนี้ก็โอเคนะคะ แล้วอีกจุดประสงค์หนึ่งด้วยมันก็คือจะดูอย่างนี้ค่ะ ถ้าหลักการทางสถิตินะคะ ถ้าอยากจะบอกว่ายกตัวอย่างสมมุติว่าถ้าเราเทียบอย่างนี้แล้วกันนะคะ ยกตัวอย่าง run ที่ 1 กับ run ที่ 2 จะเห็นว่ามีอะไรที่ต่างไปคะ ต่างกัน C เปลี่ยนใช่ไหมคะ T กับ K เป็นไงคะ ไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา 60 ตั้งลบด้วย 54 แปลว่า yield เปลี่ยนลดลง 6 หน่วย เป็นผลจาก factor ตัวไหนคะ C ใช่ไหมคะ T กับ K ไม่มามีผลกับไอ้6 ลดลง 6 ตรงนี้ใช่ไหมคะ เป็นผลของ C ทีเนี้ยมันไอตัวนี้มันใช้อย่างนี้นะคะ สมมุติเราบอกว่า C เปลี่ยนไป yield เปลี่ยนไป 6 หน่วย เราก็อยากจะรู้ว่าไอ้ที่มันเปลี่ยนไป 6 หน่วยเนี่ยถือว่าเยอะไหม ถ้าเราถือว่าถ้ามันเราสรุปได้ว่ามันเยอะมีนัยสำคัญ เราก็จะบอกว่า factor C เนี่ยมีผลกับค่า yield แต่การเปลี่ยนไป 6 หน่วยเนี่ย เวลาจะบอกว่ามันเยอะหรือไม่เยอะ มันเทียบกับเขาเรียกว่า random error หรือความผันแปรโดยธรรมชาติของข้อมูลเรา ความผันแปรโดยธรรมชาติของข้อมูลเรา ถ้าจะหาตัวเลขมาแทน มันก็คือเนี่ยค่ะความแตกต่างระหว่าง run ที่ 1 กับ 9 ซึ่งมี setting เหมือนกัน ถ้าบอกว่าภายใต้ที่มี setting เหมือนกัน มันก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่โดยปกติ 1 หน่วย ยกตัวอย่างนะคะ 1 หน่วย เพราะฉะนั้นลองนึกภาพ ถ้า factor level ไม่ได้เปลี่ยนเลย มันก็เป็นไปได้ที่ yield จะต่างกันอยู่ 1 หน่วย ถ้าเราทำการทดลองซ้ำใช่ไหมคะ ทีนี้ลองคิดภาพสมมุติว่า effect ของ factor C นะคะ run ที่ 1 run ที่ 2 เกิดลบกันออกมาแล้วได้ 1 หน่วย ลองยกตัวอย่าง แปลว่าถ้าธรรมชาติไม่ได้เปลี่ยนเลเวลอะไรเลย มันก็มีความแตกต่าง yield มีความแตกต่างกันได้อยู่ 1 หน่วย ทีนี้ทำการทดลองมาบอกว่า C เปลี่ยน yield ก็เปลี่ยน 1 หน่วยเหมือนกัน เราจะเชื่อไหมคะว่า C เนี่ยมีผลอย่างมีนัยสำคัญ ไม่น่าเชื่อเท่าไหร่ เพราะว่าธรรมชาติไม่เปลี่ยนค่า C มันก็ยังแตกต่างกันได้ 1 หน่วยเหมือนกัน นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นแต่ในที่นี้ C อ่ะเปลี่ยน yield เปลี่ยนไป 6 หน่วย 6 หน่วยเทียบกัน 1 หน่วย ความผันแปรธรรมชาติ ดูนี่เหมือนเยอะไหมเยอะ เพราะฉะนั้นหลักการเวลาที่จะบอกว่า factor ตัวไหน significant หรือเปล่า มีผลหรือเปล่านะคะ อาจารย์ให้ดูตรงนี้นิดนึง concept เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ กลับไปสไลด์ตอนเมื่อเช้านิดนึงนะที่เห็น ดูยากๆนิดนึงเนี่ยค่ะ อธิบายแค่ concept นิดเดียวค่ะ การที่เราจะบอกว่าอย่างนี้นะคะ เวลาเราทำการทดลองคือเรากำลังตั้งสมมติฐาน ทดสอบสมมติฐานอยู่ว่า เอฟเฟกเป็นศูนย์หรือไม่เป็นศูนย์เอฟเฟกเป็นศูนย์แปลว่าอะไรคะ เช่น ดูที่ปัจจัยเรื่อง C ค่า C ค่า C ไม่มีผลกับค่า yield แปลว่า effect เป็นศูนย์ C เปลี่ยนทำให้ effect ไม่เปลี่ยนเลย นึกออกไหมคะสมมติตอนนี้เรามองที่ factor ใดๆที่เรากำลังทำการทดสอบ เพราะฉะนั้น หรือเรากำลังจะ prove ว่าไอ้นี่เป็นจริงคือ effect ไม่เป็นศูนย์ก็แปลว่าอะไรคะ ถ้า C เปลี่ยนมันทำให้ค่า effect มีค่าคือ yield เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ มีค่าเปลี่ยนเยอะนะคะ เรากำลังทดสอบอันนี้ เวลาจะทดสอบอันนี้นะคะ เราจะคำนวณค่า ratio ตัววัดตัวหนึ่งเรียกว่าค่า t ค่า t ถ้าเราดูนะคะตรงนี้โทษทีมันอาจจะซ้ำกันนิดนึง ซ้อนกันนิดนึง มันจะเอาค่า effect อย่างเมื่อกี้ก็คือ 6 หน่วย ลบ 6 หน่วยนึกออกไหมคะว่า C เปลี่ยน run ที่ 1 run ที่ 2 เมื่อค่า C เปลี่ยนระดับทำให้ ค่า response หรือค่า yield เปลี่ยนไป 6 หน่วย เราจะ 6 หน่วยตั้งตรงนี้ แล้วเราจะเทียบว่า 6 หน่วยนี้เยอะไหม เมื่อเทียบกับ random error standard ตัวนี้เขาเขียนว่า S S ของ effect นะคะ standard error standard เขาเรียก standard deviation ของค่า effect ถ้าดูตรงนี้นิดนึงอาจจะดูเข้าใจยากนิดนึง แต่ขอให้เห็นตรงนี้หน่อย standard error ของ effect คือตัวมันมีผลของค่า sigma หารด้วยค่าพวกนี้ ค่าพวกนี้ n ก็คือจำนวน replication k คือจำนวน factor เป็นค่าคงที่อันหนึ่งนะคะ แล้วมันแปลว่ามันขึ้นอยู่ค่า sigma นี้ sigma นี่คืออะไร sigma นี่ก็คือ random error ที่พูดถึงเมื่อกี้ค่ะ ไอ้ที่บอกว่า run 1กับ run 9 yield ต่างกัน 1 หน่วยเนี่ยค่ะ 1 หน่วยตรงนี้ถ้าเอาไปคำนวณอีกสักนิดหนึ่ง มันจะประมาณค่าได้เป็นค่าที่เรียกว่า sigma เพราะฉะนั้นแปลว่าตามเอาอันนี้อาจารย์ว่าคาดหวังแค่แนวคิดเฉยๆนะคะว่าเวลาเราจะบอกว่า effect ของ factor ตัวหนึ่งเนี่ยมีค่าเยอะในมีนัยสำคัญหรือเปล่า เราก็เลยต้องเอาค่าของมันเลข 6 มาเทียบกับค่า random error เมื่อกี้คือประมาณแถวๆ1โอเคไหมคะ ถ้า 6 เทียบกับ 1 แล้วโอ้ ratio ตรงนี้ออกมาเยอะ ออกมาเยอะ ปกติตรงนี้ถ้ามากกว่าสมมตินะคะ ประมาณ 3 เท่าขึ้นไปจะถือว่ามีนัยสำคัญแล้ว จริงๆประมาณ 2อะประมาณ 2 ถือว่ามีนัยสำคัญแล้วคร่าวๆ ถ้า ratio ตรงนี้ตั้ง 6 เทียบกับไอ้ก้อนนี้ซึ่งคำนวณมาจาก random error สมมติ random error เราเยอะขึ้น เป็นว่า setting เดียวกันทำซ้ำ2ครั้งก็ต่างกันอยู่ประมาณ 3 ยิวต่างกัน 3 หน่วย เอาตรงนั้นมาคำนวณเป็นค่า standard deviation ตรงนี้ ปรากฏหา ratio ออกมา เพราะตรงนี้ถ้า standard random error มันมาก นึกภาพนะคะ ก็ทำให้อัตราส่วนตรงนี้น้อยลงจริงไหมคะ น้อยลง แต่ว่าเทียบกันแล้วเนี่ยไอ้นี่ 6 หน่วย เอฟเฟกของ C 6 หน่วย เมื่อมาเทียบกับ random error โอ้ยมันก็ไม่ได้เยอะกว่ากันไปสักเท่าไหร่หรอก ratio เกิดสมมติมันต่ำกว่า 2 เราก็บอกว่าค่ะ เราก็บอกว่าไอเอฟเฟกของค่า C ตัวนั้นนะมันไม่ได้มีนัยสำคัญหรอกนะคะ ถ้ามันก็ไม่ได้เยอะกว่า random error ไปสักเท่าไหร่ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นมันใช้concept ของการเทียบค่า effect กับ random error ในการที่จะบอกว่า factor ใดเนี่ยมีนัยสำคัญแค่ไหน ถ้าธรรมชาติ random error ของข้อมูลของเรามันเยอะอยู่แล้ว การที่เราจะเห็นได้ว่า factor มันมีนัยสำคัญจริงๆเนี่ย มันจะต้องโชว์การเปลี่ยนแปลงค่า response ที่เยอะ พอสมควรเลยล่ะ เราถึงจะสรุปได้ว่ามันมีนัยสำคัญจริงนะคะ มันต้องเทียบกันกับ random error ด้วย ทีนี้ถ้าเรามี replication เราก็จะประมาณ random error ได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไม่มี replication ก็คือเรามีแค่ run 1ถึง8เราไม่ได้มีทำการทำซ้ำเพราะฉะนั้นประมาณ random error ไม่ได้ พอ setting เดียวเนี่ยเรา run แค่ 1 ครั้ง มันหา standard deviation ไม่ได้เมื่อเช้านะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยโยงไปถึงจริงๆ ถ้าพูดถึง example นิดนึงนะคะ สมมุติว่าเราดูเคสนี้นะคะ เดี๋ยวจะไล่ไปแบบเร็วหน่อย สมมติว่ามี 3 factor เราก็จะทำ2กำลัง3 full factorial เราก็จะได้ design matrix อันนี้สมมุตินะคะ เราก็จะบันทึกค่าเก็บข้อมูลบันทึกค่า yield จากนั้นเรามาลอง plot main effect plot interaction plot เดี๋ยวเราค่อยดูอันนี้ลึกๆจากเวิร์กช็อปแต่อาจารย์จะให้ดูนิดนึงว่า ถ้าเรามีแค่หนึ่ง replication ซึ่งบางทีเราอาจจะจำเป็นต้องทำอย่างนั้น เพราะว่าเราอาจจะไม่มีกำลังพอที่ทำการทดลองซ้ำสองครั้งที่สองได้ เราทำหนึ่ง replication มันไม่สามารถหาค่าที่เรียกว่า p value ได้จำได้ไหมคะ p value เมื่อเช้าเป็นตัวบอกว่าถ้าไปเทียบกับ 0.05 ถ้ามันน้อยกว่าเราก็บอกได้ว่าตัวไหน sig ไม่ sig แต่ทีนี้ถ้ามีหนึ่ง replication ตามธรรมชาติของข้อมูลแล้วไม่สามารถคำนวณค่า p value ได้ พอคำนวณ p value ไม่ได้ถามว่าจะรู้ได้ยังไงล่ะว่า factor ตัวไหนมีนัยสำคัญ ดูจากค่า p value ไม่ได้แล้ว ถ้ามีหนึ่ง replication เราจะไปดูจากอีกเครื่องมือหนึ่งที่เรียกว่า สองตัวนี้ให้ผลเหมือนกันนะคะ ดูตัวไหนก็ได้ ดูตัวนี้ง่ายกว่า เขาเรียกว่า Pareto chart of effect แกนนอนก็คือค่า effect ของแต่ละ factor เช่นถ้าเรามี 3 ปัจจัยใช่ไหมคะ เราก็จะมี main effect 3 ตัว ก็คือสมมุติในที่นี้เขาใช้สัญลักษณ์อย่างนี้นะ ตัว C ก็คือแทนด้วยปัจจัย A ตัว T ก็แทนด้วยปัจจัย B ตัว K ก็แทนด้วยปัจจัย C ยกตัวอย่างสมมติอาจารย์เรียกเป็นปัจจัย A B C แล้วกันนะคะ เราก็สามารถคือโปรแกรมช่วยคำนวณได้ตามสูตรที่เราเรียนเมื่อเช้า หาได้ว่า factor B มีค่า effect เท่ากับเลขเท่านี้ factor BC interaction มีค่า interaction effect เท่ากับค่าประมาณ 10 โอเคไหมคะ มันก็เอาค่า effect มาพลอตเรียงจากมากไปน้อย มากไปน้อย แล้วมันก็ทำการเปรียบเทียบกันเองในนี้ ก็คือถ้า factor ไหนไม่มีผล ก็คือค่า effect ก็น่าจะได้ใกล้ๆศูนย์จริงไหมคะ ถ้าเราดู normal plot of effect ก็ได้นะคะ แกนนอนก็เป็นค่า effect เหมือนกัน จะเห็นว่า factor ที่ไม่มีผลก็จะมีก็คือ factor ที่อยู่ช่วงกลางๆ คืออยู่ค่า effect ใกล้ๆศูนย์ เห็นไหมคะ factor จุดนี้ก็มีค่าใกล้ๆศูนย์ จุดนี้ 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 4 จุดนี้ใกล้ศูนย์ จริงไหมคะ จุดนี้ effect กระโดดมาเป็น 10 ห่างออกจากศูนย์เยอะพอสมควร ก็จะไกลหน่อย ไอตัวนี้มีผลเยอะเลย 20 กว่า มันก็จะอยู่ห่างจากส่วนใกล้ๆศูนย์ตรงนี้ไปเยอะ ตัวนี้มีผลห่างจากศูนย์ไปค่อนข้างคือเยอะเมื่อเทียบกับ 4 จุดนี้ใช่ไหมคะ แต่มีผลมาทางลบ หมายความว่า factor ตัวนี้ถ้ามีค่าเพิ่มค่า response มีค่าได้ต่ำลงจะต่ำลง มันจะได้เครื่องหมายเป็น effect เป็นลบ แต่ถ้า factor ตัว B อย่างเงี้ย B ก็คือ temperature ถ้าอุณหภูมิเพิ่มแล้วทำให้ yield เพิ่ม ไปในทิศทางเดียวกัน effect จะเป็นบวก อ่ะ ดูอีกทีนึงนะคะ factor ตัวนี้คือมันไม่เขียนเพราะมันไม่ sig ถ้าตัวไหน significant มันจะเขียนตัวเลขตัวชื่อ factor กำกับอะค่ะ เช่นในที่นี้ตัว B ก็คือ main effect ของ temp sig BC ก็คือ interaction effect ของ temp กับประเภท catalyst significant มันจะโชว์มาให้นะคะ ก็คือตัวที่มันอยู่ห่างศูนย์อย่างเยอะ มันจะเทียบกันให้ดูว่าถ้าตัวไหนห่างไปเยอะ มันก็จะบอกว่าตัวนั้น sig นะคะ ดูจากเครื่องมือนี้ได้ ไม่ต้องไปดู p value เพราะ p value คำนวณไม่ได้ถ้ามีหนึ่ง replication นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยเหมือนกับตัวนี้ให้คำตอบเดียวกัน ถ้าเราดูนะคะ มันจะมีเส้นสีแดงๆ เป็นเส้นตัดบอกเราว่าถ้ามันอยู่เลยเส้นสีแดงไปทางขวา แสดงว่า effect ตัวนั้น significant นะคะ ก็เหมือนกันก็จะได้ตัว B กับ BC เหมือนกัน โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้บอกได้แล้วว่าตัวไหนมีผลอย่างมีนัยสำคัญ ถ้าไปดูตรงนี้ขอผ่านก่อนนะคะ พี่ถึงสรุปตรงเมื่อกี้ถามว่ายกตัวอย่างนะคะ ตอนนี้เราได้ข้อสรุปว่า ตัวที่มีผลคือ main effect ของ temperature และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัว BC ก็คือ interaction ระหว่าง temp กับ catalyst ทีนี้ข้อสรุป จบแค่นี้ไหม แค่รู้ว่าตัวไหนมีผลอย่างมีนัยสำคัญ คิดว่าพอไหมคะ เราสรุปอะไรได้มากกว่านี้ไหมคะ เราก็อยากจะรู้ว่าถ้าเราจะได้ยิวมากที่สุดใช่ไหมเราควรจะตั้งค่าอุณหภูมิกับ catalyst เลือกประเภท catalyst เป็นระดับไหนดี ถึงจะได้ยิวมากที่สุด แล้วเราก็จะปรับปรุง setting ของใหม่ของเราไปเป็นที่ค่านั้น นะคะ ทีนี้จะหาค่าตรงนั้นได้เนี่ย เราก็อาจจะมาดูจาก ตัวนี้ได้ interaction plot interaction plot เมื่อกี้บอกว่าตัวที่ sig เนี่ยค่ะ คือ interaction TK ด้วยจำได้ไหมคะ TK นะ TK ก็คือรูปนี้ใช่ไหมคะ ถ้าดูรูปนี้ interaction plot ดูอย่างนี้นะคะ มันจะถ้ากราฟนี้ก็คือเป็น interaction plot ระหว่างมาทางซ้าย factor T กับข้างล่างของมันคือ factor K อันนี้คือ interaction TK ทดสอบความเข้าใจ รูปนี้เป็นแสดงถึง interaction ระหว่าง factor ไหนกับไหนคะ ไล่มาทางซ้าย C กับ K โอเคไหมคะ เมื่อกี้เราต้องจำไว้นิดนึงว่าอะไร sig นะ อ่ะ TK sig ใช่ไหมคะ คือรูปนี้เห็นไหมคะ เราเห็นรูปนี้ โอ้โห ถ้าไม่ทดสอบทางสถิติบอกได้ไหมคะ รูปนี้ interaction effect น่าจะมีผลชัวร์เลย ชัดเลยใช่ไหมคะ เมื่อกี้จำได้ค่ะ ตัวอย่างเมื่อเช้ารูปไขว้ตัดกัน อันนี้ก็คล้ายๆกันใช่ไหมคะ interaction effect หมายถึงว่าถ้าเราจะบอกว่าอุณหภูมิเพิ่ม อุณหภูมิดูที่ไหนดูตรงนี้ สัญลักษณ์ เส้นจุดสีแดง เส้นแดงก็คือที่อุณหภูมิมาก สีดำก็ไล่ไปดูสีดำคือที่อุณหภูมิต่ำ อุณหภูมิเพิ่มขึ้นถามว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นก็คือเปลี่ยนจากเส้นดำเป็นแดงใช่ไหมคะ อุณหภูมิเพิ่มขึ้น อันนี้คือที่ catalyst ด้านซ้ายคือที่ catalyst เป็นประเภทที่1 catalyst ตัวเร่งปฏิกิริยาใช่ไหมสารเร่งปฏิกิริยา สารเร่งปฏิกิริยาประเภทที่2ให้ผลแบบนี้ ก็คืออุณหภูมิเพิ่ม ยิวก็เพิ่มเหมือนกันแหละ แต่ นะคะ มองอีกมุมหนึ่งนี้ชัดกว่า ถ้าเราบอกว่า ถามว่า ถ้าเราใช้ catalyst ประเภทที่ 1 เวลาเราเลือกใช้เราคงต้องใช้ catalyst ประเภทใดประเภทหนึ่งสมมติ ตอนนี้โรงงานใช้ catalyst ประเภทที่ 1 อยู่ ถามว่าถ้าอยากได้ยิวมากขึ้น ควรจะเพิ่มหรือควรจะลดอุณหภูมิ ค่ะ อุณหภูมิที่ระดับไหน อุณหภูมิระดับต่ำหรืออ่อนไม่ใช่พูดอย่างนี้ก็ไม่เชิง เดี๋ยวนะคะ catalyst อย่างนี้ที่โทษทีค่ะต้องพูดอย่างนี้ที่อุณหภูมิเป็นค่าต่ำ นะคะสมมติเราเซตอุณหภูมิ ต่ำในนี้สมมติ 40 องศายกตัวอย่าง40 100 องศา 100 องศา catalyst เปลี่ยนจากประเภทที่ 1 ไปเป็น 2 หรือพูดง่าย catalyst ประเภทไหนให้ยิวดีกว่า 1 ถ้าเราใช้อุณหภูมิสมมติว่า 100 องศาค่าต่ำ catalyst ประเภทที่ 1 ให้ผลดีกว่า ถ้าเราบอกว่าเราใช้อุณหภูมิที่ค่าสูงกว่านั้นสมมติว่าที่เส้นแดงอุณหภูมิเป็น 120 องศา catalyst ประเภทไหนให้ผลดีกว่า 2 จะให้ยิวสูงกว่า แปลว่าเราจะใช้ catalyst ประเภทไหนขึ้นอยู่กับว่า เราใช้อุณหภูมิในการผลิตที่ค่าไหนด้วย มีผลนะคะงั้นจะบอกว่า catalyst ประเภทที่ 1 ดีกว่าประเภทที่ 2 เสมอได้ไหม ก็ไม่ได้ มันมี interaction effect ระหว่างอุณหภูมิด้วย แต่นี้ถ้าถามว่างั้นแล้วจริงๆก็ต้องเลือกค่า catalyst กับอุณหภูมิในการเซตอะสักค่าหนึ่งถามว่าจะเลือกที่ catalyst ประเภทไหนกับอุณหภูมิที่ค่าเท่าไหร่คะ เราก็จะดูว่าจุดไหนใช่ไหมคะ จุดไหนให้ค่า yield เยอะที่สุด ถ้าดูที่นี้ก็คือจุดนี้ จุดนี้ก็คือที่อุณหภูมิมาก อุณหภูมิสูง สมมติว่า180ร้อยเท่าไหร่120 องศา คู่กับ catalyst ต้องใช้ประเภทที่ 2 นะ อันนี้จะให้ค่าคำตอบที่ดีที่สุด นะคะ อันนี้ก็จะได้มาถึงข้อสรุปแล้วว่า โอเค งั้นตัวที่ sig ในที่นี้คืออุณหภูมิกับ catalyst ที่เราต้องสนใจมันละ พอสนใจมันแล้วเราจะใช้ค่ามันที่ค่าเท่าไหร่ เราก็มาดูจาก interaction plot ได้ ถามว่าดูจาก main effect plot ได้ไหม ยกตัวอย่างกรณีนี้แหละ main effect plot ถ้าเราดูนะคะ อุณหภูมิเพิ่ม yield เพิ่ม อันนี้ catalyst อะไรนะคะ เปลี่ยนเป็นประเภทที่ 2 yield ก็เพิ่มขึ้นอยู่นิดๆหน่อย แต่อย่าลืม main effect มันคือมาจากค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ย เช่นที่ catalyst ประเภทที่ 2 เฉลี่ยที่ทุกอุณหภูมิที่ทุก concentration เฉลี่ยกัน งั้นถ้าดูตาม นี้เราบอกว่าอุณหภูมิค่ามากดีใช่ไหมสมมติถ้าพูดอย่างนี้ค่ามากดี catalyst ประเภทที่ 2 ดี นะคะ ถ้ามา confirm ผลกับ interaction plot นี้ อุณหภูมิมากดี catalyst ประเภทที่ 2 ดี โอเค ในเคสนี้ได้คำตอบตรงกัน ดูจาก main effect หรือ interaction plot ก็ให้ผลตรงกัน แต่มันจะมีบางกรณีนึกออกไหมคะ เป็นไปได้ไหมที่ว่า ดูจาก main effect plot ค่าเฉลี่ยได้ผลแบบหนึ่งดูจาก ยกตัวอย่างในกรณีนี้นะคะ คือแกนเหมือนเดิมเหมือนกับรูปนี้นะคะ แกนนอนก็คือค่า catalyst เส้นก็คืออุณหภูมิ อุณหภูมิเส้นล่างก็คือ ตัวนี้นะคะ ที่อุณหภูมิต่ำข้างบนคืออุณหภูมิสูง เส้นประตรงกลางคือค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยนี่จริงๆคือ main effect plot ถ้าเรานึกภาพออกนะคะ เราเอาที่ 2 ระดับ สมมติเราจะดูว่า main effect plot ของ catalyst เป็นยังไง เราก็เอาที่อุณหภูมิระดับต่ำกับสูงเฉลี่ยกันก็ได้เส้นประโอเคไหมคะงั้นถ้าเราดูที่ main effect plot เราจะได้ว่า catalyst ประเภทไหน ดีกว่า คือให้ยิวสูงกว่า คำตอบคือ ประเภทที่ ด้านซ้าย ด้านซ้ายถูกไหมคะ ประเภทที่ 1 สมมติถ้าดูตามนี้นะคะ ดูแยกกัน เราก็จะเลือกใช้ เผอิญอันนี้เมื่อกี้อาจารย์สมมุติเคสให้มันมีความเป็นไปได้ว่านี้มันได้คำตอบเดียวกัน ถ้าเป็นรูปแบบเมื่อกี้ catalyst เราจะเลือกประเภทที่ 1 M เราก็จะเลือกสมมติประเภทที่2ที่0มันทำให้ได้คำตอบที่ ผิดพลาด ผิดพลาดเพราะการดูค่าเฉลี่ย มันเป็นสิ่งที่ดูได้